ก็ โอเคครับมันทุกคนทำเต็มที่แล้วทุกคน ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ ต้องยอมรับด้วยว่าทีม แบงค็อกเขามีเกมรุกที่ดี แล้วก็ มันค่อนข้างจะยากที่จะ ป้องกันเกมรุกเขาได้ทั้งครบ90 นาที แต่ว่าทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคน ที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลลำปางที่ตามมาเชียร์ที่นี่เยอะ แล้วก็ขอบคุณโค้ชสตาฟโค้ชทุกคน ที่เต็มที่กับแมตช์นี้ แล้วก็โฟกัส ถึงแม้มันจะเก็บแต้มไม่ได้แต่อย่างน้อยมันเพิ่มความมั่นใจอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เกมวันนี้มันดูสนุกครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างพอใจกับผลงานส่วนตัวของตัวเองไหมครับ
ถามว่าพอใจไหมมันเสียประตูครับมันก็ยังไม่พอใจสำหรับ ผมเองแล้วก็ shape defense ของผม มันต้องกลับไปแก้ไข แล้วก็ปิดจุดที่ผิดพลาด หลาย ๆ อย่างที่ของคู่ต่อสู้ที่จะเจอในแมตช์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องทำงานหนักต่อไปใช่ครับ
พูดถึงจังหวะเซฟช่วงท้ายเกมหน่อยครับ ที่ พุ่งปัดลูกนั้นนะครับ
ผมว่ามันเป็น timing มากกว่า timing ของการ ยืนตำแหน่งหรือว่า position ของผมที่movement มาพอดีมันเป็นจังหวะของมันมากกว่าครับ
เกมหน้ากลับไปเล่นในบ้านเจอขอนแก่นคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ก็ชัดเจนอยู่แล้วครับในบ้านเราต้อง เก็บ3แต้มในบ้านเพื่อทีม เพื่อคะแนนของเราแล้วก็เพื่อแฟนบอลที่อยู่ในบ้านของเราให้กลับมาศรัทธาแล้วก็กลับมาเชียร์กันเยอะๆ ครับผมฝากเลยว่าขออยากให้แบบแฟนบอลเข้ามาเยอะๆให้กำลังใจกันแล้วก็ แมตช์ในบ้านเราจะพยายามทำทุกทางเพื่อจะเก็บ3แต้มในบ้านครับ ขอบคุณครับ
ครับ